ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าเซตนี้มีทั้งหมดสิบเล่มนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบชุบคมแข็งระบบใหม่ใช้งานดีแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะลูกค้าตัวด้ามทำจากไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบสวยงามทุกเล่มเลยนะจ๊ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะลูกค้าจ๋าเล่มที่หนึ่งค่ะเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วความกว้างสองนิ้วนะคะสันหนาหกมิลนะคะตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมากความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกเล่มนะคะเล่มที่หนึ่งราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่สองนะคะเล่มที่สองความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนาหกมิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะลูกค้าเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยเหมือนกันค่ะ ค่ะเล่มที่สองราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สามนะคะความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วความกว้างสองนิ้วนะคะสันหนาหกมิลตัวด้าม ไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่สามราคาเพียงแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบสามจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วสันหนาหกมิลนะคะตัวด้ามความยาวหกนิ้วนะคะเล่มนี้เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมากค่ะลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะราคาเพียงแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่ห้านะคะลูกค้า เล่มที่ห้าความยาวของใบมีด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนาหกมิลตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยใครชอบด้ามฉลุลาย สั่งได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างจัดการให้ค่ะไม่คิดเพิ่มค่ะช่างทำให้ฟรีเลยค่ะ ค่ะเล่มที่ห้าราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่หกนะคะเป็นปาลังคัตติ้งนะคะลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วกว้างสุดใบ สองจุดสี่ นิ้วสันหนาหกมิลนะคะตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ค่ะเล่มที่หกราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งจ้า สวยงามมากค่ะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะเล่มที่เจ็ดความยาวของใบมีด สิบจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาห้ามิลนะคะลูกค้าตัวด้าม ห้าจุดสอง นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ค่ะเล่มที่เจ็ดก็ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เป็นโบวี่ใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา สามจุดห้า มิลนะคะ ลูกค้า ตัวด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงทองนะคะ สวยงามค่ะ เล่มที่หกราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดความยาวของใบมีด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้ว สันหนา สี่ มิลนะคะ ลูกค้า ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มที่เก้าราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า ค่ะ เล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีด เจ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้า นิ้วค่ะลูกค้า เล่มที่สิบราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า สวยงามเลยนะคะลูกค้า รับประกันความคมของใบมีดจ้า ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่ง